สวัสดีครับพบของ kruakeforecast นะครับเป็นประจำทาง Channel YouTube kruakeforecast เลขพยากรณ์และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับ พบกันอีกครั้งนะครับหลังจากกลับมาจาก พักร้อนนะครับผมลา1สัปดาห์เต็มๆนะครับไป พักร้อนไปทริป ท่องเที่ยวภาคเหนือนะครับก็จริงๆก็ไปทุกปีนะครับปีนี้ก็ไปหลายที่หน่อยว่าอยากจะไปไหว้พระขอพรนะครับก็ ไปขอพรมาฝากทุกๆท่านในเพจนะครับก็ขอให้ ทั้งในเพจในชั้นเรียนแล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับในตลอดปี 2566 นี้นะครับอ่ะโอเคกลับมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขอย่างเคยนะครับ กลับมาคุยกันถึงเรื่องตัวเลขอย่างเคย วันนี้เป็นคิวของเลขกลุ่ม 9453 นะ 9453 ผมตั้งชื่อว่าเป็นกลุ่มเด็ดขาดรวดเร็วนะ จริงๆแล้วมันก็บางคนนะ จะสังเกตว่าถ้าเกิดมีเลข5มีอะไรเนี่ยมันจะดูช้าดูอะไร คราวนี้นะครับผมในชั้นเรียนเนี่ยผมอยากอธิบายทุกคนถ้าในชั้นเรียนน่าจะพอเข้าใจอยู่แล้วว่าจริงๆแล้วการมีเลข5เนี่ยมันก็ไม่ได้ช้าเสมอไป ความช้าของเลข5คือบางทีเพราะว่าไอ้เลข5เนี่ยบางทีเพราะว่าเขาเห็นว่าบางอย่างเนี่ย มันต้อง เขายังไม่รู้จักไง คนเลข5จะติดนิสัยอย่างก็คือถ้ามีเลข5นะจะติดนิสัยคือขอดูก่อน ขอแบบให้เห็นภาพก่อน แล้วจะตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเขาเห็นภาพแล้วคือมันมี2อย่างถ้าเขาเห็นภาพปุ๊บแล้ว เขารู้สึกว่าโอเคมัน control ได้เขาก็ตัดสินใจเลยนะมันไม่ได้ช้านะ แต่ถ้าเห็นภาพแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ก็อาจจะแบบ แต่ต้องตัดสินใจจริงๆก็เลยจะอาจจะช้าหน่อยอาจจะแบบดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะรู้สึกว่ามันไม่โดนใจอะไรเงี้ยคือถ้าโดนใจหรือว่าผ่านการคิดว่า ผ่านคิดว่าตัวเองเนี่ยยอมรับไม่ได้ก็เร็วนะครับมันจะมีลักษณะประมาณเนี้ยนะครับ ไม่ใช่ว่าเอ้ยมีเลข5แล้วคุณจะช้าเลย จริงๆลองไปสังเกตคนที่มีเลข5แล้วดูเขาเวลาที่เขาตัดสินใจอะไรที่แบบมันดูเด็ดขาดมันดูชัดเจนอะไรเงี้ยบางทีเราสังเกตได้ว่ามันจะไม่ช้าเพราะว่าเขาแค่ชอบที่จะ control ในสิ่งที่เขาแบบ อยากจะ อยากจะให้มันเป็นไปอย่างที่เขาต้องการอ่ะหรือว่าเขามองได้เขามองภาพออกอะไรเงี้ย มันก็จะไม่ได้ช้านะแต่ที่มันช้าเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปตอนที่แรกคือเพราะมันช้าเพราะว่าเขาขอดูก่อนขอพิจารณาหน่อย แต่ถ้าไม่เห็นภาพเลยเนี่ยมันก็แน่นอนถ้าไม่เห็นภาพหรือว่าไม่เคยเห็นไม่เคยผ่านไม่เคยพบสิ่งเหล่านี้มาก็นั่นแหละมันก็ จะดูแบบนั่นลง กลุ่มเนี้ยผมถึงตั้งชื่อว่าเด็ดขาดชัดเจนนะครับ เด็ดขาดรวดเร็วนะครับเพราะว่าอีก3เลขทั้ง3ทั้ง9ทั้ง4เนี่ยพวกนี้ไม่ช้าเลย นะครับไม่ช้าเลยเรียกว่าเร็วปีเลยดีกว่านะครับยกเว้นถ้าในชั้นเรียนจะรู้ว่ายกเว้นมีเลขหนึ่งที่เร็วเลขกลุ่มพวกเนี้ยเยอะก็คือเลข0นะ แต่0นั้นไม่ค่อยมีคนใช้ไงก็เลยไม่ค่อยพูด <laughs> นะครับโอเคมาเจอที่มาที่ไปกันก่อนนะครับเลขกลุ่มนี้นะครับ4กลุ่มมาจากเลข3ตัว มาจากเลข3คู่ด้วยกันก็มี94 45แล้วก็53นะครับนี่เป็นมาจาก เลขคู่นะ ใครสามารถกลับไป ย้อนไปที่เลขคู่ได้นะครับเลขคู่แล้วกลับไปดูรายละเอียดต่างๆได้นะ ถ้าจะแบ่งเป็น3เลข3ตัวมาเจอกันนะครับก็จะมี945นะครับแล้วก็453ก็กลับไปดูได้นะครับถ้าจะให้มันลงดีเทลเยอะๆจริงๆนะ ครับ คราวนี้มาดูตำแหน่งแล้วกันขอเป็นข้างหน้าก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้ถ้าเป็นอยู่แถวหน้าๆนะครับ4ตัวหน้าลักษณะบุคลิกของคนเลขนี้จะมี ลักษณะ ที่ค่อนข้าง เขาเป็นคนที่ เปิดเผยตัวเองพอสมควรนะเปิดเผยตัวเองพอสมควรเป็นคนที่ค่อนข้างจะเข้าหาคนง่ายยิ้มเก่ง แต่ว่าก็วางตัวหน่อยคือบางคนที่แบบคือเขาจะเป็นคนที่เข้าหาก่อนแต่เขาจะไม่เป็นคนที่ไม่ได้เปิดให้คนอื่นเข้าหาแบบอะไรก็ได้นะอะไรเงี้ยคือ เขาจะรับบางคนอ่ะ หมายถึงบุคลิกเวลาที่จะเจอเขานะเขาจะแบบว่าเอ้ยโผล่นั่นโผล่นี่โผล่นู่นอะไรเงี้ยแล้วก็จะ คือเขาจะตามหาสิ่ง เราเองหมายถึงว่าสมมติเราตามหาเขาไม่ค่อยเจอหรอกแต่เขาจะตามหาเราเอง นึกออกใช่ไหมบุคลิกประมาณนี้นะหมายถึงว่าการพบปะผู้คนอะไรพวกนี้แล้วเขาเป็นคนคล่องไงไปเรื่อยนะครับไปเรื่อยไปเรื่อยอะไรเงี้ย เหมือนลองนึกภาพเวลาที่เราแบบกำลังตามหาเพื่อนคนหนึ่งแล้วมันเป็นคนคล่องๆเราจะชอบใช้คำพูดว่ามันหายไปไหนนะอะไรเงี้ย ก็ไปเรื่อยของมัน <laughs> อะไรประมาณเนี้ยมันจะเป็นคนลักษณะประมาณเนี้ยนะครับแต่ว่าเขาจะเป็นคนที่ขอให้ได้เอ่ยปากก่อนขอให้เข้าถึงก่อนจะไม่ใช่เป็นคนที่แบบว่า ให้คนอื่นมาพูดมาคุยอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนอื่นมาพูดคุย มันจะมีจังหวะที่เขานิ่งๆอยู่ที่แบบพูดมาสิอะไรเงี้ยก็รับฟังอยู่ ฟัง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 อะไรประมาณเนี้ย <coughs> ประมาณนี้นะครับ นี่คือบุคลิกอยู่ภายนอกแล้วก็การแต่งตัวผมว่าเขาแต่งตัวดูดีนะ ถูกกาลเทศะดี มีสไตล์เป็นของตัวเองวางตัวดีอะนะครับวางตัวดีแต่ก็ไม่ได้ถึงกับขั้น แต่งตัวแบบแฟชั่นอะไรนะครับแต่งตัวปกติครับตามกาลเทศะนะครับอาจจะดูไม่ได้ดึงดูดในเรื่องของถ้าเป็นมุมของงานบริการอะไรพวกนี้ผมว่ามันอาจจะไปดูไม่ดึงดูดแต่ถ้า เลขสไตล์เนี่ยมันจะเหมือนคนที่มันเหมือนพวกที่ทำงานเป็นรูปแบบของตัวเองอะนึกออกไหมก็อย่างเช่นพวก งานธนาสมมติเราไปธนาคารก็จะเจอ พนักงานถูกไหมเราจะไปร้านกาแฟก็เจอคือก็มันก็ต้องเจอพนักงานที่แบบแต่งตัวเป็นพนักงาน เป็นสิ่งที่เขาเป็นอย่างนั้นน่ะนึกออกไหมมันก็เขาจะไม่ได้แต่งตัวหวือหวาอะไรให้มันดูดึงดูดอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเวลาอยู่ด้านหน้าเนี่ยถ้าเราไปมองหาเรื่องของ งานบริการที่ต้องดึงดูดคนอาจจะไม่ใช่แต่ถ้าเรามองหาในเรื่องของงานบริการที่แบบ ดูน่าเชื่อถืออะไรพวกเนี้ยได้หรือจะเป็นลักษณะของการแต่งกายของคนที่ ทำงานเป็นสัดเป็นส่วนดูหาความน่าเชื่อถือเช่นนักวิชาการครูบาอาจารย์อะไรพวกเนี้ยโอเค นะครับอันเนี้ยตรงแนวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมองว่าเอ้ยเลขกลุ่มนี้มันจะเหมาะกับอะไรยังไงในเรื่องของเวลาคนเขาเห็นบุคลิกอะไรประมาณเนี้ย ก็อย่างที่เราให้ฟังครับ ก็จะประมาณนี้นะไม่ต้องไปซีเรียสว่าเอ้ยคือก็ฟังนะครับวิเคราะห์ตามดูตามรีวิวว่าโอเคเลขกลุ่มเนี้ยมันเหมาะกับเราไหมถ้าเหมาะก็โอเคครับถ้าไม่เหมาะก็ไม่เป็นไรครับดูกลุ่มอื่นได้นะครับแน่นอนมันมีเด่นมีด้อยแหละแต่ละกลุ่มนะ คราวนี้แต่จุดเด่นของเลขกลุ่มเนี้ยมันจะอยู่แถวหลังๆ ก็คือการตัดสินใจ ของคนเลขเนี้ย ผมมองว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ตัดสินใจอะไรเป็นแนวทางของตัวเองอย่างมีนัยยะสำคัญอย่างเช่นสมมุติว่าเรา อยากจะทำสิ่งเนี้ยสมมติว่าคนเลขเนี้ยอยากจะทำสิ่งเนี้ยนะครับว่าเอ้ยฉันจะตัดสินใจทำแบบนี้นะอะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างจะเกิดจากความรู้สึกของเขาแต่ว่ามันกลั่นกรองมาอย่างดี สมมุติว่าเราอยากจะให้คนเลขกลุ่มเนี้ยทำอะไรตามเราสักอย่างหนึ่ง เขาจะมีเหตุผลของเขา อยู่คือมันก็อยู่ตึงนะแต่ว่าตึงความตึงในที่นี้มันเป็นความตึงที่ถ้าเกิดว่าเห็นด้วยปุ๊บทำด้วยปั๊บเลย คือมันมองไม่ยากอะมองเป็นคนที่มองง่ายเข้าใจความรู้สึกหมายถึงว่าเราเข้าใจความรู้สึกของคนนี้ง่ายว่าเขาเป็นอย่างนี้แหละแล้วเขาต้องการแบบเนี้ย มันก็เหมือนว่าโอเคเหมือนเราพยายาม เวลาเราจะไปกินข้าวด้วยกันเราจะรู้เลยว่าไอ้เพื่อนคนเนี้ยมันชอบอะไรไม่ชอบอะไร แล้วถ้ามันไม่ชอบอ่ะบอกไปมันก็ไม่ทำ <laughs> บอกไปมันก็ คงไม่กินมันชอบกินกะเพราไงเราบอกไปกินก๋วยเตี๋ยวไหม แล้วพอแค่มันขยับหน้าเราก็รู้เลยว่าไอ้นี่ไม่ไป คือเขาเป็นคนที่เดาทางง่าย แต่มันดีกับเขาไงเพราะว่ามันจะเป็นหลักของเขาว่าโอเคมีความมั่นคงในสิ่งที่ตัวเองเป็น ตัดสินใจอะไรก็จะแบบอย่างนี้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  คือคนที่ตรงๆอ่ะเป็นคนที่เป็นตรงๆแล้ว มีความ เชื่อมั่นในตัวเองแบบเนี้ย เวลาที่ทำอะไรแล้วเขาไม่ค่อยย่อท้อไง เขารู้ว่าเขาทำได้แล้วเขารู้ว่าแนวทางเขาเป็นยังไง ผมจึงเขามีความชัดเจนในตัวเองค่อนข้างสูงนะ ชัดเจนมากๆสำหรับการตัดสินใจแบบนี้ผมเลยมองว่ามี2อย่าง ถ้าคุณจะ หมายถึงว่าถ้าคุณมีเลขเนี่ยแน่นอน คุณอาจจะดูไม่หลากหลายไม่อินเตอร์ไม่นู่นนี่นั่นกับใครเท่าไหร่แต่ว่าสำหรับตัวคุณเองไง คุณมีแนวทางชีวิตที่ค่อนข้างจะ พุ่งตรงไปในสิ่งที่ตัวเองเป็น อย่างสูงสุดผมว่ามันก็ดีไง ในมุมที่ดีนะแต่ถ้าไม่ดีคือมันอาจจะตึงๆกับคนอื่นหน่อยไม่เอาอ่ะอย่างนี้ไม่เอาอะไรเงี้ยคืออาจจะเบี่ยงเบนความเขาเรียกว่าอะไร เปลี่ยนแปลง พูดให้เขาเปลี่ยนแปลงอาจจะยากนิดนึงแต่ว่า ถ้าจะมองในมุมที่แบบว่าโอเคมีความชัดเจน ก็ดีครับ มันแล้วแต่มุมชอบไหมนะพอฟังรีวิวใครที่ขอเข้ามานะครับถ้าฟังรีวิวแล้วรู้สึกชอบโอเคก็จัดไปครับแต่ถ้าฟังแล้วรู้สึกไม่ชอบเฮ้ยมันตึงไปอะไรเงี้ยกลุ่มนี้อาจจะไม่ใช่นี่คือการตัดสินใจของเขานะ แล้วข้อดีอย่างคือเวลาที่เขาตัดสินใจทำอะไรแล้วหมายถึงว่าตัดสินใจเรื่องไหนแล้วเนี่ย แล้วเขาอ่ะจะเอาไปทำให้มันเกิดเป็นความจริงขึ้นมาเนี่ยเขาเก่งนะเขาทำได้เลย เขาจะแบบถ่ายทอดหรือว่าจะลงมือทำได้ทันที ได้แบบตัดสินใจปุ๊บทำปั๊บ แล้วก็มันดูมีความรู้สึกว่าทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ย มันว้าวมันแบบเฮ้ย มาปุ๊บไปปั๊บแบบเหมือน ให้ผมอยากพูดอาการแบบไหนที่จะให้ดูภาพออกสำหรับคนกลุ่มนี้เวลาเขาทำอะไรนะ เหมือนเวลาที่เคยดูการแข่งขันรถยนต์ไหมครับ ที่เวลาที่รถมันจะต้องเข้าเปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อถ่ายน้ำมันอะไรเงี้ย นึกออกไหมเวลาเข้ามาปุ๊บ แล้วก็ทุกอย่างก็จะปุ๊บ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 แล้วก็ไปเลย อาการของคนเลขเนี่ยเป็นแบบนั้นน่ะ <laughs> เหมือนเวลาไปทำอะไรสักอย่างปุ๊บเหมือนเขาเตรียมตัวเข้ามาแล้วว่าเขาอยากจะทำอันเนี้ยทำไปปุ๊บเขาจะปุ๊บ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 แล้วก็ไป พูดน้อยครับแต่ทำเร็ว <laughs> ถ่ายทอดคือถ้าถ่ายทอดแล้วไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปด้วยกันเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวทำด้วยอะไรเงี้ยเป็นคนประมาณเนี้ยซึ่งถามว่าดีไหมมันก็ดีนะในมุมของ คือความผิดพลาดมันก็เนื่องจากเขากลั่นกรองมันแล้วเขาวิเคราะห์มาแล้วไงแล้วมันก็ไม่ได้เป็นความช้ามากอะแล้วเวลาที่เขาคิดปุ๊บทำปั๊บ ไปเลย แล้วคนอื่นจะรู้สึกเว้ยทำได้ไงวะอะไรเงี้ยแต่จริงๆอ่ะเขาคิดมาแล้วนะไม่ใช่ว่าไม่คิดนะเขาคิดมาแล้วเขามีการวางแนววางรูปแบบอะไรในหัวเขามาเรียบร้อยแล้วล่ะ นะครับซึ่งมันดีตรงที่ว่ามันจะมีอีกเลขหนึ่งถ้ามันเป็นแบบ4 5 6ใช่ไหมแต่4อันนี้4 5 3 4 5 6เนี่ย ถามว่าเร็วไหมก็เร็วแต่ว่าเป็นการเร็วที่แบบว่าต้องแบบของฉันเท่านั้นนู่นนี่นั่นเวลาไปเจออะไรก็ไม่ค่อยปรับแต่เนี่ย4 5 3คือต้องนี้ก็จริงแต่ว่าเขา เป็นคนที่ตัดสินใจโดยรู้ว่าเส้นทางนี้คือเขาจะไม่ใช่แบบว่าเส้นทางนี้ถ้าไม่ใช่ของฉัน แล้วไปงอแงข้างหน้าเขาไม่งอแงนะถ้าเขาไปเจออะไรที่มันต้องพลิกแพลงเขาก็พลิกได้ไง แต่ถ้าเป็น4 5 6มีงอแงเพราะเราท้ายเป็น6ไงมันมีงอแงอยู่แล้วว่าเอ้ย ไม่เอาไม่ได้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ไม่เอาดีกว่าถอยมีถอยด้วยนะ ยังบอกว่า4 5 6ไม่มีจุดด้อยก็มันก็มีแต่นั่นเป็น4 5 3ไงไม่ถอยครับเลือกมาแล้วเอ้ยเจออุปสรรคไปต่อครับขอให้ได้ปุ๊บปุ๊บผมนึงบอกว่าเลขกลุ่มเนี่ย เป็นคนที่เด็ดขาดรวดเร็วมากความคล่องตัวสูงมาก คิดและลงมือทำและปฏิบัติ นะครับนี่ก็คือภาพรวมหน้ากับหลังเนาะถ้าใครชอบนะถ้าใครชอบก็โอเคถ้าใครไม่ชอบไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรก็เอากลุ่มอื่นไปนะครับ โอเคมาเรื่องเสริมอื่นๆนะครับเอาเรื่องความรักก่อนละกัน ถ้าคุณชอบแบบสำเร็จรูป คือมองตาปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคเข้าใจกันโน่นนี่นั่นปั๊บปั๊บปั๊บ คือเหมือนกับแบบ มีการเตรียมตัวมาก่อนว่าจะจีบคนนี้มีการเตรียมตัวว่าถ้าฉันมีใครมาจีบฉันต้องมีลักษณะแบบนี้แล้วเขาจะไปจีบใครก็จะเป็นแบบนี้นี้ ก็คือเหมือนถ้าลงตัวก็ไปได้เลยฟรียาวแต่ถ้า ไม่ลงตัว ก็คบแป๊บเดียวก็อาจจะเลิกได้อะไรอย่างนี้คือเขาเป็นคนที่แบบ จะมีแนวทางของตัวเองใช่ไหมแล้วเกิดว่าคบแล้วมันไม่ใช่ก็พร้อมเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ถ้ามันใช่เขาก็มั่นคงได้ยาวๆเหมือนกันนะครับคือกลุ่มนี้อาจจะ drop เรื่องของแรงดึงดูดทางเพศนิดนึงหมายถึงว่าการ แต่งตัวการมองตัวอาจจะดูแข็งๆนิดนึงมันก็เลยไม่ได้เด่นในเรื่องของไอ้พวกความรัก หวานแหววอะไรพวกนี้แต่ถ้าเป็นเรื่องของความมั่นคงระยะยาวถ้าใช่มันก็ยาวแน่แต่ถ้าไม่ใช่มันก็พร้อมจะเปลี่ยนแปลง เป็นเรื่องของความรักก็เลยแบบไม่ได้ดูโดดเด่นนะแต่ว่าถ้าเรามองในมุมของ ถ้าอยากจะอยู่กับใครแล้วก็ต้องเป็นอย่างไงแล้วก็ต้องแบบเอาที่มันถูกใจอ่ะถ้าไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรก็เปลี่ยนแปลงได้ ก็โอเคนะครับ เพราะว่าความรักสำหรับผมอ่ะมันไม่ได้มีความเสียหายนะไม่ใช่ก็เปลี่ยนถ้าใช่ก็ ใช่ <laughs> ถ้าไม่ใช่ก็เปลี่ยนแค่นั้นเอง คือกลุ่มเลขเนี้ยมันดีตรงที่ในมุมผมชอบนะที่แบบว่า ถ้าไม่ใช่ก็เปลี่ยน ถ้าใช่ก็โอเคก็ไปต่อ เขาก็วางตัวแล้วเขาเป็นคนไม่เสียเวลากับเพราะมันเป็นเลขลักษณะ กลุ่มเลขเน้นเป็นเรื่องของถ้าเด่นก็เด่นเรื่องของการตัดสินใจการทำงานใช่ไหมแต่พอมันเป็นเรื่องความรักมันก็เลยแบบดู ถ้าใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยนะครับก็แล้วแต่คนชอบนะมันไม่มีความโรแมนติกอาจจะน้อยนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของ ความชัดเจนในการคบกันเพื่ออะไรฉันรักเธอแค่นี้พอน่าดูแลเอาใจใส่กันอะไรโอเคนี่จบนะครับเรื่องต่อไปเรื่องของการเงินนะการเงิน ถ้าเป็นงานที่ลักษณะการเงินแบบไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆหาได้เรื่อยๆค่อยๆเก็บค่อยๆสะสมนะผมว่าเขาถือว่าเป็นเลขกลุ่มที่ตรงแนวเลยว่า ไม่ได้หวือหวามากแต่คือได้มาเรื่อยๆไปหาไปตั้งใจไปหาไปวางรูปแบบถามว่าเร็วไหม คือถ้าเขาขยัน นะครับถ้าเขาขยันทำงานไปเรื่อยๆเงินมันมาตลอดอยู่แล้วครับแล้วเขาเป็นคนไม่ได้เป็นเลขที่โดดเด่นเรื่องของการใช้จ่ายไง นะครับแม้จะอาจจะหาเงินไม่ได้เก่งเท่าเลขพวกหาเงินตรงๆที่มี268แต่ถ้ามีงานแล้วทำเรื่อยๆ เงินเข้าแน่นอนเพราะเขาเป็นคนไม่ค่อยเกี่ยงงานนะพอไม่เกี่ยงงานเงินมันก็มาเรื่อยๆถูกไหมมันไม่ใช่แบบว่า คนนี้ต้องเลือกงานนั้นงานนี้ไม่ถ้างานเขาถนัดแล้วเขาเลือกมาแล้วว่าเขาทำได้เขาก็ทำไปเรื่อยๆแล้วการใช้จ่ายมันก็จะ เขาจะใช้เฉพาะที่จำเป็น ที่เขาอยากจะใช้จริงๆมันก็เลย เรื่องหาถ้าขยันน่ะได้เรื่อยๆแต่ถ้าเรื่องจ่าย หรือเรื่องการ เก็บเงินอะไรพวกนี้ผมว่าเขาจ่ายน้อยเขาจะจ่ายเฉพาะที่เขาจำเป็นและอยากใช้จริงๆนะครับ ก็ภาพรวมก็ประมาณนี้สำหรับเลขกลุ่มนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวดูในชั้นเรียนมี ท่านใดเข้ามาหรือเปล่า สักครู่นะครับ วันนี้ ไม่มีท่านใดเข้ามา <laughs> ในชั้นเรียนเพราะน่าจะตรงกับวันเด็กนะครับอ้อลืมไป นะครับสุขสันต์วันเด็กทุกท่านด้วยนะครับที่ สุขสันต์วันเด็กทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่14เสาร์แรกเสาร์ที่2นะก็เป็นวันเด็กนะครับก็ ขอให้ ลูกเพจที่ยังไม่โตนะครับก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับแต่ลูกเพจพ่อแม่ผู้ปกครองก็ขอให้มีลูกหลานที่น่ารักนะครับ ก็วันนี้ก็น่าจะครบถ้วนกระบวนความแล้วเป็นกลุ่มเลขที่ขอมานานมากครับผมถ้าเกิดว่ามีเวลาผมต่อไปผมอาจจะทำสัปดาห์ละ2คลิปถ้าผมว่างนะผมจะมาทำ สัปดาห์นี้เตรียมไว้แล้วนะครับน่าจะ วันไม่วันจันทร์ก็วันอังคารนะครับผมอาจจะลงคลิปใหม่ก็คือเตรียมเนื้อหาไปแล้วกลับมาผมก็เตรียมไว้2อัน นะครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มแรกนะครับกลุ่มต่อไปน่าจะอีกไม่กี่วันครับ อีกไม่กี่วันก็น่าจะได้ทำนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามทั้งทาง Channel YouTube แล้วก็ทางเพจนะครับแล้วก็ทาง ชั้นเรียนนี่ได้ดูกันสดๆแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นทางอื่นก็จะรอเป็นพรุ่งนี้เช้านะครับวันที่15ตอน 7 โมงเช้าผมก็จะลงคลิปไว้ให้นะครับ เป็นกลุ่มของใครก็เข้ามาชมก็มาดูกันได้ นะครับใครมีข้อสอบถามอะไรก็สอบถามกันเข้ามานะครับทางช่อง ทางเพจทางส่วนตัวได้หมดนะครับถ้าเกิดว่าเจออันไหนก็ทักมานั้นอยากสอบถามอะไรหรือโทรมาก็ได้ครับเบอร์ผมก็ทิ้งไว้ในนี้ 0979828283 นะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปน่าจะเป็นเดี๋ยวผมเตรียมไว้แล้วนะครับ เป็น กลุ่มที่น่าสนใจกลุ่มหนึ่งก็คือ5882ส่วนใหญ่แล้วคนชอบเลข8นะหลังๆเนี่ย แต่จะติดที่ว่ามัน เลข8เนี่ย ผมก็มองว่า เวลาไปท้ายเนี่ยไม่รู้มาจากไหนนะเงินรั่วเนี่ย แต่อ่ะเดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับอ่ะขอบคุณทุกท่านมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ครูเอกนะครับทำคลิปต่อๆไปเป็นความรู้เป็นวิทยาทานให้ทุกคน แบ่งปันเป็นการแบ่งปันกันนะครับมีปัญหาอะไรก็มาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขโทรศัพท์มือถือนะครับเลขอื่นก็พอได้นะแต่ว่า มันอาจจะในมุมมองผมอาจจะไม่เหมือนศาสตร์อื่นไงผมมองในลักษณะของการตีความถอดรหัสเลขผมไม่ได้มองในลักษณะของ คือเอาง่ายผมไม่ได้มองว่า ใช้เลขแล้วมันจะทำให้ชีวิตดีขึ้นผมมองว่า ใช้เลขในการมองแนวทางส่วนจะดีไม่ดีเราต้องลงมือเองนะครับขอบคุณทุกท่านมากครับสำหรับวันนี้ได้เวลาแล้วสวัสดีครับ